ไปดูข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะ ข่าวแรกนี้ถือว่าเป็นข่าวดีของกลุ่ม LGBTQ+ ค่ะ หลังจากที่ไทยเราผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม แล้วเราก็รอกันอยู่ว่าจะมีผลบังคับใช้กันอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ เพราะก่อนหน้านี้เกิดความสับสนเรื่องของการนับวัน
ครับ
ตอนนี้ชัดเจนแล้วค่ะ 23 มกราคมที่จะถึงนี้ คู่สมรสเพศเดียวกัน หรือคนที่มีความหลากหลายทางเพศ สามารถจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกันได้แล้วค่ะ
และยังไม่ทันมีการจดแค่กฎหมายผ่าน
ค่ะ
บริษัทตัวท่องเที่ยว Agoda เนี่ยบอกเลยว่ามีคนให้ความสนใจเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องเพศสภาพเนี่ยเข้ามา เที่ยวในเมืองไทยเพิ่มขึ้น
ค่ะ เมืองไทยเราอีกหน่อยจะกลายเป็นถนนสีลุ้งเหมือนกันนะคะเพราะเขาบอกว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มที่
ครับ
มีความสามารถในการจับจ่ายนะคะ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในไทยเพราะไทยเราเปิดกว้าง วันนี้ความคืบหน้าที่เกิดขึ้นก็คือทางกระทรวงมหาดไทยออกมาพูดถึงความพร้อมค่ะ ในการเตรียมการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียม ซึ่งพอชัดเจนแล้วว่ามันจะมีผลบังคับใช้ 23 มกราคมที่จะถึงนี้ ทางกระทรวงมหาดไทยโดยคุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ออกมาบอกแหละค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะได้สั่งการไปเรียบร้อยแล้ว มอบหมายให้ทางกรมการปกครอง โดยสำนักบริการนายทะเบียน ไปดำเนินการดูว่าการปฏิบัติการตามพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาแพ่งขออภัยค่ะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หรือที่เรารู้จักกันว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้าง ความพร้อมเป็นยังไงการซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติยังไง ขั้นตอนมีอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้คู่สมรสที่เขาประสงค์จะจดทะเบียนกันตามกฎหมายฉบับนี้ เขาได้รับความสะดวกซึ่งตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ ทางกรมการปกครองได้มีการหารือข้อกฎหมายกับส่วนราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็มีการแก้ไขระเบียบและยกร่างระเบียบของกระทรวงมหาดไทยที่ว่าด้วยการจดทะเบียนครอบครัวให้รองรับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายซักซ้อมระบบทุกอย่างเรียบร้อยดังนั้น 23 มกราคมนี้ค่ะ สามารถไปจดทะเบียนได้ที่ว่าการอำเภอและสำนักงานเขตทุกแห่งได้แล้วค่ะ
สำหรับกฎหมายสมรสเท่าเทียมนี้นะครับคือการสมรสระหว่างบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศโดยไม่จำกัดแค่การสมรสระหว่างหญิงชายเท่านั้นแต่ยังครอบคลุมถึงการสมรสทุกเพศสภาพทุกอัตลักษณ์ ให้มีสิทธิขั้นพื้นฐานตามศักดิ์ศรีของมนุษย์คนหนึ่งพึงมีโดยมีการแก้ไขคำว่าชาย ที่ชายหญิงสามีภริยาและสามีภริยาเป็นบุคคล ผู้มั่นผู้รับมั่นและคู่สมรส เพื่อให้มีความหมายครอบคลุมคู่มั่นหรือคู่สมรส ไม่ว่าจะมีเพศใดคือเดิมเนี่ยคนจะจดทะเบียนสมรสได้เนี่ยต้องเป็นชายจริงหญิงแท้เท่านั้น
ค่ะ เขาจะเขียนไว้ในนั้นเลยในกฎหมายบอกว่าชายแต่งกับหญิงนะคะและนี่ก็เปรียบเสมือนเป็นสามีกับภริยาพอณปัจจุบันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นว่าไม่ใช่ชายกับหญิงค่ะแต่เราใช้คำว่าบุคคล และพอแต่งงานเราก็เรียกกันว่านี่คือคู่สมรส
จากเรียกสามีภรรยาก็เรียกเป็นคู่สมรส
ค่ะก็เป็นการเปิดโอกาสที่เกิดความเท่าเทียมในทุกเพศนะคะแล้วก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงสิทธิเสรีภาพที่ทั่วโลกให้การยอมรับกับเราในเรื่องนี้ด้วยนะคะแต่ทีนี้ถ้าเราจะไปจดทะเบียนมันก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายตรงที่ว่าถ้าคุณจะจดทะเบียนสมรส ทั้งสองฝ่ายจะต้องมีอายุครบ18ปีบริบูรณ์นะคะ แต่ในกรณีที่มันมีเหตุอันสมควรศาลเขาก็อาจจะอนุญาตให้ทำการสมรสก่อนได้ ขณะที่เรื่องของการจดทะเบียนสมรส ในกฎหมายระบุไว้เลยว่าจะทำได้ก็ต่อเมื่อบุคคลทั้งสองคนนั้นได้ตกลงยินยอมเป็นคู่สมรสกันและแสดงความยินยอมให้ปรากฏโดยเปิดเผยต่อหน้านายทะเบียนและให้นายทะเบียนบันทึกความยินยอมนั้นๆนั่นหมายความว่าคุณจะต้องไปจดทะเบียนที่สำนักงานเขตที่อำเภอ
ข้อนี้ทำไมต้องมีรู้ไหมฮะมันมีเรื่องคุมถุงชนไง
ค่ะ
บางทีไม่ยอมไม่ยินยอมไม่อยากแต่งแต่ก็ผู้ใหญ่เห็นว่าเหมาะสมก็ไปจดทะเบียนเขาก็เลยต้องบอกว่าต้องยินยอมปรากฏด้วยถ้าคุณมานะคุณต้องยินยอมต้องยินยอม
ทั้งสองฝ่ายเลย และจริงๆแล้วไม่ใช่แค่สำนักงานเขตหรือว่าสำนักงานทะเบียนอำเภอเท่านั้นนะคะสถานทูตหรือกงสุลไทยในต่างประเทศทุกแห่งก็ได้นะคะซึ่งการจดทะเบียนนั้นไม่คำนึงนะคะว่าภูมิลำเนาของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะอยู่ที่ไหนคือคุณจะอยู่จังหวัดไหนคุณจะอยู่ประเทศไหนคุณจะไปเลือกจดที่ตรงไหนก็ได้นะคะ
ครับ
คู่สมรสเท่าเทียมจะมีสิทธิเสรีภาพต่างๆคล้ายๆกับสามีภรรยาจุดนี้สำคัญเหมือนกัน เช่นแต่ก่อนว่า ถ้าเป็นคนที่รักกันเพศเดียวกันใช่ไหมคะไม่มีกฎหมายนี้ออกมา เรารักกันมาเป็นนานแล้วค่ะ10 ปี 20 ปี ดิฉันป่วยขึ้นมา สมมติคู่สมรสแฟนของดิฉันเนี่ยเป็นเพศเดียวกัน
แต่รับราชการ
ต้องการ จะเซ็น ยินยอมให้ดิฉันผ่าตัดอ่ะ ก็ทำไม่ได้
ใช่
แต่ครั้งนี้ถ้าเราเป็นคู่สมรสกันแล้วเราเพศเดียวกันยังไงก็ตาม ยินยอมเซ็นได้ นะคะมันเหมือนกับให้สิทธิพยาบาลหรือกรณีการทำประกันชีวิตอะค่ะ
ครับ
เขาก็จะต้องบอกว่าให้บุตรธิดาภรรยาพี่น้อง
คือถ้าในอดีตเนี่ยจะต้องให้ญาติเท่านั้นนะญาติเท่านั้นนะพี่น้อง คู่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีกฎหมายรองรับตอนนี้มีกฎหมายรองรับแล้วก็คือในเรื่องของการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เรื่องอะไรไหมรับบุตรบุญธรรม
ใช่ ค่ะ
บุตรบุญธรรมก็จะมีศักดิ์และสิทธิ์เหมือนที่สามีภรรยารับบุตรบุญธรรม มีสิทธิ์ตามกฎหมายแพ่งนี้ไงก็คือเป็นผู้สืบมรดกได้
ค่ะ
แล้วก็มีศักดิ์และสิทธิ์ก็เหมือนที่บุตรบุญธรรมที่ ในอดีตที่สามีภรรยารับ
ก็เหมือนกับที่ชายและหญิงเขารับบุตรบุญธรรมมาครั้งนี้ก็ทำได้เหมือนกันแม้ว่าจะมีเพศสภาพเป็นเพศเดียวกันก็ตามนะคะจะเห็นได้นะคะว่าหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันถือว่าเป็นการเปิดกว้างและก่อนหน้านี้ภาคีเครือข่ายที่ร่วมกันผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมนี้เขาก็ได้จัดงานนับถอยหลังสู่วันสมรสเท่าเทียมซึ่งครั้งนั้นนะคะคุณเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีและก็คุณจิราพรสินธุไพรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ไปร่วมงานด้วยทุกภาคส่วนเขาต่างแสดงความยินดีนะคะที่ไทยเราเป็นประเทศแรกเลยค่ะในอาเซียนที่เปิดโอกาสให้มีการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมและก็เป็นประเทศที่3ของเอเชียที่ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมนี้ทำให้ผู้ที่เขามีความหลากหลายทางเพศเขาได้รับการรับรองแล้วก็ได้ใช้ชีวิตคู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีการเดินทางของกฎหมายสมรสเท่าเทียมเดินทางมาอย่างยาวนานนะคะ20
ครับ
กว่าปีเลยค่ะมีทั้งคนเห็นด้วยและคนคัดค้านในตลอดช่วงที่ผ่านมากว่าจะมาผ่านเป็นกฎหมายได้
แต่ในความเห็นชอบจากมติของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ทุกพรรคการเมืองที่อยู่ในสภาเนี่ยเห็นชอบร่วมกันหมดนะครับ
ใช่ค่ะ
มีกฎหมายไม่กี่ฉบับนะ ที่ไม่มีฝ่ายค้านไม่มีฝ่ายรัฐบาลทุกคนเห็นชอบ ทั้งหมด
ซึ่งตอนนั้นคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ผลักดันเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะคะถึงขั้นเปิดทำเนียบรัฐบาลแล้วก็จัดการเฉลิมฉลองหลังจากที่กฎหมายฉบับนี้ผ่านความเห็นชอบนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลยค่ะที่แสดงให้เห็นถึงว่าสังคมไทยเรามีความเคารพในความแตกต่างหลากหลายแล้วก็เป็นการเน้นย้ำว่าทุกคนนั้นมีสิทธิ์มีศักดิ์ศรีได้รับการปฏิบัติกันอย่างเท่าเทียมค่ะ
ฮะ ผลดีเกิดขึ้นทันตาเห็นแม้ยังไม่ได้เริ่มเราจะเริ่มจดจริงใน 23 มกราคม
ค่ะ
คือมีการวิเคราะห์ของแพลตฟอร์มท่องเที่ยว Agoda เนี่ยมองว่ากฎหมายนี้เนี่ยจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวกลุ่ม LGBTQ+ หรือ Rainbow Tourism
ค่ะ
คาดว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มกว่า 4 ล้านคนต่อปีสร้างรายได้ กว่า 31,000 ล้านบาท และเพิ่ม GDP ของประเทศได้ถึง 0.3% ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่เพียงส่งผลดีต่อเศรษฐกิจแต่ยังจะสะท้อนถึงการก้าวไปข้างหน้าของสังคมไทยในด้านความเท่าเทียมและการยอมรับความหลากหลายที่มากขึ้นในเวทีโลกด้วย
จากทั้งหมดที่นำเสนอมากับกรณีของกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่ผ่านความเห็นชอบกันไปจนกระทั่งมีผลบังคับใช้กันในวันที่ 23 มกราคมนี้นั่นเป็นการบอกอย่างหนึ่งได้เลยค่ะว่าไทยเราเองมีความพร้อมอย่างยิ่งที่จะส่งเสริมความเสมอภาคทางการเพศทางเพศแล้วก็สิทธิเสรีภาพของประชาชน
คือที่ใช้เวลานานเนี่ยคือกฎหมายเนี่ยเท่าเทียมใช่ไหมแต่มันจะต้องมีเรื่องกฎหมายพาณิชย์ประกาศระเบียบที่มันเป็นเรื่องเดิมๆเฉพาะสามีเป็นผู้ชายภรรยาเป็นผู้หญิง
ค่ะ
แล้วก็ต้องไปเปลี่ยนในนั้นเป็นคู่สมรส
ค่ะคือมันมีหลายกฎหมายย่อยมาด้วย
เนี่ยแต่ตอนนี้พร้อมแล้ว
ค่ะ
ฮะ
เอาเป็นว่าใครพร้อมนะคะก็ไปจดทะเบียนกันได้นะคะ23 มกราคมนี้นะคะซึ่งคุณอัคราเนี่ยเคยยื่นบัญชีทรัพย์สินมาเหมือนกันค่ะตอนที่เขาดำรงตำแหน่งทางการเมืองคือเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาครั้งนั้นเนี่ยเขาก็มีทรัพย์สิน34 ล้านบาทแบบนี้เช่นกันค่ะ
ครับเรื่องการแสดงบัญชีทรัพย์สินเนี่ยนะฮะหลายคนจับตานะโดยเฉพาะการเข้าการออกเพราะว่าต้องยื่น และหลายคนเนี่ยเคยติดบ่วง ยื่นไม่ครบ ยื่นอันเป็นเท็จผมยกตัวอย่างท่านเสียไปแล้ว พลตรีสนั่นขจรประสาท เคยยื่นบัญชีทรัพย์สินแล้วไม่ได้ยื่นอยู่อันหนึ่งมั้งหรือเป็นยืมอะไรเนี่ยท่านต้องถูก พักการเมืองไป5 ปีนะ
คุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลเองก็เคยเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ถูกตรวจสอบเรื่องนี้และไปพบว่ามันมีบางสิ่งที่ท่านลืมยื่นสุดท้ายก็ต้องยุติบทบาททางการเมืองไปเหมือนกันนี่จึงเป็นประเด็นละค่ะที่ว่าทำไมต้องมีทนายความมีทีมกฎหมายมาช่วยทำเรื่องของบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนะคะทั้งหมดนี้คือข่าวที่เรามาเสนอกันในวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องดังหลังข่าววันนี้ดิฉันชาดาสมบูรณ์ผลคุณอิทธิพันธ์บัวทองรวมไปถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ฮะ ครับ สวัสดีครับ